สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆเคยประสบปัญหาอ่านหนังสือหลายรอบแล้ว แต่พอเข้าห้องสอบก็ยังจำไม่ได้อยู่ไหมคะ วันนี้ Kaonyo Cyber จะมาช่วยสรุปพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยที่เคยพูดไว้ในคลิปที่แล้ว แบบเข้าใจง่ายๆ เน้นเฉพาะจุดสำคัญและถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันเลยค่ะ สรุปพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พศ 2551 นิยาม การศึกษานอกระบบ หมายถึงกิจกรรมการศึกษาที่มีกลุ่มเป้าหมายของผู้รับบริการ และวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ที่ชัดเจน มีรูปแบบ หลักสูตร วิธีการจัด และระยะเวลาเรียนหรือการฝึกอบรมที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย การศึกษาตามอัธยาศัย หมายถึง กิจกรรมการเรียนรู้ในวิถีชีวิตประจำวันของบุคคล ซึ่งบุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล สถานศึกษา หมายถึง สถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในสำนักงานกศน.ภาคีเครือข่าย หมายถึง บุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และองค์กรอื่น รวมทั้งสถานศึกษาอื่นที่มิได้สังกัดสำนักงานกศน.ที่มีส่วนร่วมหรือมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย คณะกรรมการ หมายถึง คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะมีชื่อค่อนข้างยาว เราก็จะใช้วิธีการจำว่าเป็นคณะกรรมการ 5 สนะคะ ที่มาจากคำว่าส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือค่ะ คณะกรรมการ 5 สนี้ก็จะทำหน้าที่แต่งตั้งคณะอนุกรรมการภาคีเครือข่ายด้วยนะคะ รวมไปถึงทำหน้าที่ 5 ส 5 สในที่นี้ก็หมายถึงส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ประสานงานนะคะ 2 กำหนด 2 กำหนดก็คือกำหนดนโยบายและกำหนด แนวทางการดำเนินงานนะคะ ในส่วนของการกำหนดนโยบายเนี่ยจะเป็นการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหน้าที่คือเสนอต่อรัฐมนตรีในการจัดทำระบบการ เทียบโอนผลการเรียนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย สำหรับ ข้อมูลเพิ่มเติมของคณะกรรมการชุดนี้จะมีในพรบฉบับเต็มมาตราที่ 12 นะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ สำนักงานหมายถึงสำนักงานกศน.
รัฐมนตรีหมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพรบนี้ หรือว่านั่นก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองค่ะ พรบนี้ให้ไว้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2551 วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา 3 มีนาคม 2551 วันที่ใช้บังคับพรบ 4 มีนาคม 2551 ตราพรบโดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ผู้ที่รักษาการตามระเบียบนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ พรบนี้มีทั้งหมด 25 มาตรา เหตุผลในการประกาศพรบนี้คือยังไม่มีกฎหมายการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ พรบนี้จะมีกลุ่มบุคคลที่เราควรต้องรู้จักหลักๆ 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือกศน.หรือที่เราเรียกกันว่าคณะ 5 สไปเมื่อตอนต้นนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือสำนักงานกศน.ค่ะ ที่เรากำลังจะพูดถึงกัน และกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นคณะกรรมการจังหวัดนะคะ ในส่วนที่ 2 สำนักงานกศน.จุด เป็นสำนักงานในสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มีเลขาธิการกศน.มีฐานะเป็นอธิบดีและเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการพนักงานลูกจ้าง รับผิดชอบการดำเนินงานของสำนักงานค่ะ แต่เดิมคือสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน ก่อนที่จะเปลี่ยนภารกิจเป็นสำนักงานกศน.นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานกศน.เนี่ยก็มีหน้าที่เป็นหน่วยงานกลาง รับผิดชอบงานด้านธุรการค่ะ ดูเรื่องงานนโยบายและแผน งานวิชาการ งานเทียบโอนผลการเรียนค่ะ ตรงนี้ก็จะรวมไปถึงการเทียบโอนความรู้ประสบการณ์ การเทียบระดับการศึกษาด้วยนะคะ มีการประสานงานภาคีเครือข่ายให้รวมกลุ่มกันค่ะ ดูเรื่องเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ อย่างเช่นETV ดูเรื่องวิทยุชุมชน ดูเรื่องศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ห้องสมุดประชาชนค่ะ มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล ปฏิบัติงานอื่น รวมไปถึงมีการประกันคุณภาพการศึกษา ตรงนี้นะคะเป็นการประกันคุณภาพการศึกษานอกระบบ ซึ่งถือเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนะคะ ปัจจุบันก็จะมีอยู่ในทุกจังหวัด มีจังหวัดละ 16 คนค่ะ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ในส่วนของกรรมการเนี่ยจะมีกรรมการอยู่หลายคน แต่ว่าจะมีจุดสังเกตอยู่ข้อหนึ่งก็คือ มีผู้ทรงคุณวุฒิที่รัฐมนตรีแต่งตั้งจำนวน 8 คน ซึ่งใน 8 คนนี้จะต้องมาจากภาคเอกชนจำนวนไม่น้อยกว่า 5 คนค่ะ มีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.เป็นกรรมการและเลขานุการด้วย โดยมีหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.นะคะ และเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบด้วยค่ะ 2. มีฐานะเป็นผู้บริหารการศึกษา หลักการสำคัญของพรบคือให้บุคคลได้รับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตามกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ โดยให้บุคคลซึ่งได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไปแล้ว หรือไม่ก็ตามมีสิทธิ์ได้รับการศึกษา ซึ่งการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษานะคะ เป็นการศึกษาที่เรียนกัน 12 ปีนั่นเองค่ะ หลักการนะคะ หลักการศึกษานอกระบบ 1. ความเสมอภาคในการเข้าถึงและได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง 2. การกระจายอำนาจแก่สถานศึกษาภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ หลักการของการศึกษาตามอัธยาศัย 1. การเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความสนใจและวิถีชีวิตของผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย 2. การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้หลากหลาย ทั้งส่วนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่วนที่เป็นเทคโนโลยีก็นำมาใช้เพื่อการศึกษา 3. การจัดกรอบหรือแนวทางการเรียนรู้ ในส่วนของเป้าหมายนะคะ 1. ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. ภาคีเครือข่ายเกิดแรงจูงใจและมีความพร้อมในการมีส่วนร่วมเพื่อจัดการศึกษาค่ะ ต่อไปจะเป็นเป้าหมายของการศึกษาตามอัธยาศัย 1. ผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะพื้นฐานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. ผู้เรียนได้เรียนรู้สาระที่สอดคล้องกับความสนใจและความจำเป็น 3. นำความรู้ไปใช้ประโยชน์และเทียบโอนผลการเรียนได้ กระทรวงศึกษาธิการนะคะจะส่งเสริมและสนับสนุนกศน.โดยให้ความสำคัญกับคน 3 กลุ่มก็คือ 1. ผู้เรียน 2. ตรงนี้นะคะชื่อจะไม่เหมือนกัน 2 จะเป็นผู้จัดการเรียนรู้สำหรับการศึกษานอกระบบ ส่วนการศึกษาตามอัธยาศัยจะใช้คำว่าผู้จัดแหล่งเรียนรู้สำหรับการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ แล้วก็ 3 คือผู้ส่งเสริมและสนับสนุนค่ะ 3 กลุ่มนี้ที่สธ.จะให้ความสำคัญค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นกรอบระยะเวลาในพรบนี้ค่ะ ในส่วนของ 90 วันนะคะ ก็คือให้รัฐมนตรีจัดทำบัญชีรายชื่อสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการภายใน 90 วันค่ะ ในส่วนของไทม์ไลน์ไม่เกิน 180 วันเนี่ยจะมีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือไม่เกิน 180 วัน ให้ผอ.สำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการกศน.จนกว่าจะมีการแต่งตั้งเลขาธิการกศน.ขึ้นมาใหม่ ทางนี้ต้องไม่เกิน 180 วัน นับแต่วันที่พรบนี้ใช้บังคับค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือภายใน 180 วัน ตรงนี้จะเป็นส่วนของผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด จนกว่าจะมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการกศน.จังหวัดขึ้นมาใหม่ตามพรบนี้ค่ะ และส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของกฎกระทรวง ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ไม่เกิน 2 ปี นับแต่พรบนี้ใช้บังคับ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ คลิปนี้ช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจพรบนี้มากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ และถ้าเพื่อนๆเข้าใจและเห็นภาพรวมมากขึ้นแล้ว ก็ต้องอย่าลืมอ่านทบทวนจากพรบฉบับเต็มกันด้วยนะคะ หรือจะฟังจากคลิปที่แล้วของ Kaonyo Cyber ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ Kaonyo Cyber ไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ